คุณเคยสงสัยไหมว่าการเป็นพ่อแม่เป็นยังไง ถ้าเกิดจู่ๆคุณก็ได้เป็นพ่อแม่ และพ่อแม่ก็กลายเป็นวัยรุ่นล่ะ คือฉันเจอมากับตัวเลยค่ะ และฉันจะมาเล่าเรื่องแบบละเอียดให้ฟัง สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าเฮฟเว่นอายุ 17 ปี ชื่อแปลว่าสวรรค์ แต่ว่าอย่าได้โดนหลอกเชียว เพราะว่าฉันเนี่ยปีนมาจากนรกเลย ฉันไม่เคยเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายเลยด้วย ตอนเด็กกว่านี้ฉันอาละวาดแล้วก็งอแงบ่อยสุดๆ ครั้งหนึ่งตอนฉัน8 ขวบ มีเด็กชายคนหนึ่งแย่งสีเทียนสีเขียวที่ฉันอยากได้ ฉันก็เลยแย่งจากเขาแล้วก็หักครึ่งเลย เขาร้องไห้โฮ ส่วนครูก็เข้ามาปรามและพยายามจับฉันเข้ามุมทำโทษ ฉันก็เลยกรี๊ดใส่ครูแถมทุบครูจนช้ำด้วย ครูโทรเรียกพ่อแม่ฉันและบอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ฉันโดนไล่ออก เมื่อพ่อแม่มารับพ่อก็ได้แต่ถอนหายใจและเงียบไม่พูดจา แต่แม่ตวาดใส่ฉันใหญ่เลย ลูกคงพอใจแล้วใช่ไหมเฮเว่น ลูกทำให้ครอบครัวเราต้องอับอาย และเราต้องหาโรงเรียนใหม่ที่อยากรับเด็กอย่างลูก จากนั้น9 ปีต่อมา ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับแม่นั้นแย่สุดๆเลย เราไม่เคยเห็นอะไรตรงกันเลย เอาจริงๆนะ เราเหมือนกับคนแปลกหน้ากัน ท่านไม่เคยรู้สักนิดเลยว่า การที่จะเป็นวัยรุ่นนั้นเป็นยังไง และกฎสุดเข้มของท่านก็ไร้สาระมาก อย่างเช่น ห้ามมีแฟนก่อนอายุ 18 ห้ามไปปาร์ตี้ ห้ามดื่มเหล้า ห้ามไปเที่ยวและกลับเกิน2 ทุ่ม ห้ามกินอาหารขยะ ไม่ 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 ท่านทำให้ฉันหมดสนุก โอ้ย มีสิทธิ์อะไรมาควบคุมฉันแบบนี้ แต่ตามสไตล์ฉัน แน่นอนว่าต้องหาทางหลบกฎงี่เง่าพวกนี้อยู่แล้ว ฉันโกหกว่าไปนอนค้างบ้านเพื่อนสาวชื่อคลาล่า แต่ว่าไปปาร์ตี้แทน ฉันบอกว่าเข้าชมรมหลังเลิกเรียน แต่ที่จริงแล้วฉันไปเดทกับผู้ชาย และฉันก็ทิ้งมื้อเที่ยงรักสุขภาพที่แม่ทำให้ลงถังขยะ และฉันก็ใส่เบอร์เกอร์มันๆและเฟรนช์ฟรายชีสเข้ามากินแทน ฉันเกลียดแม่ของฉันที่เอาแต่ทำลายชีวิตของฉันด้วยกฎงี่เง่าพวกนั้น และท่านก็เกลียดฉันที่ไม่เคารพท่านและก็แหกกฎไร้สาระแบบนั้น เราก็เลยทะเลาะกันบ่อยมาก และจอห์นน้องชายของฉันกับพ่อ ก็เป็นคนกลางอยู่ตลอดเวลา ฉันว่าพวกเขาคงทนบรรยากาศตึงเครียดระหว่างเราไม่ได้ ดังนั้นในที่สุดทั้งคู่ก็เสนอให้บ้านเราไปเที่ยว และแน่นอนว่ามันช่วยอะไรไม่ได้หรอก กฎของแม่ยังตามติดเราไปถึงสวนสาธารณะ และท่านห้ามฉันไม่ให้คุยกับหนุ่มหล่อ และไล่ให้ฉันไปดูแลจอนแทน เฮ้ย ฉันไม่ได้มาเป็นพี่เลี้ยงนะ แถมเมื่อเรากลับบ้านแม่ก็บังคับให้ฉันทำมื้อเย็น ตอนที่ฉันรินเบียร์ใส่แก้ว พอถึงจังหวะที่คิดว่าแม่ไม่เห็น ฉันก็ดื่มเบียร์ที่เหลือในกระป๋อง ทันใดนั้น แม่ฉันก็ตวาด ลูกทำบ้าอะไรเนี่ย ลูกเด็กเกินที่จะกินเหล้านะ ฉันก็เลยกรอกตาและพูด อะไรอะก็แค่จิบนิดหน่อยเอง อย่าเคร่งมากไปเลยแม่ เดี๋ยวแม่ก็เหี่ยวเหมือนยายแก่หรอก จากนั้นก็โยนกระป๋องลงบนพื้นแล้วก็เดินไป สายตาแม่มองแรงสุดๆ แต่ว่าฉันไม่สนหรอก ทำไมต้องจริงจังไปซะทุกเรื่องด้วยล่ะฮะ ดังนั้นเมื่อเรานั่งบนโต๊ะอาหารเพื่อกินข้าวเย็น ฉันกับแม่เราดูตึงเครียดกันสุดๆ ท่านยื่นจานที่เต็มไปด้วยนักเก็ตให้กับจอน แต่ว่ายื่นจานที่เต็มไปด้วยบรอกโคลีสีเขียวอีให้กับฉัน อี แม่ แล้วนักเก็ตหนูล่ะ ฉันถามแม่ แม่ตอบกลับ จอนเป็นเด็กกำลังโต แต่ว่าลูกต้องกินผักซะบ้าง เพราะว่าลูกเริ่มอ้วนแล้วนะ พูดอะไรออกมาเนี่ย ฉันไม่อ้วนสักหน่อย เอาจริงนะ ฉันผอมจะตาย เป็นนางแบบยังได้เลย ถามว่าใครต้องคุมน้ำหนัก แม่ฉันโน่น ไม่ใช่ฉัน ท่านสิต้องยัดตัวเองแทบตายถึงจะใส่กางเกงยีนขาเดฟลงอ่ะ ก็ฉันเลยถือจานบรอกโคลี่แล้วก็โยนมันทิ้งลงถังขยะ แม่ลุกขึ้นมาและพูด ได้ ทนหิวไปเลย แม่ไม่สนใจหรอก และจานนั่นก็ล้างเองซะด้วยล่ะ ฉันตวาดกลับ นี่มันงี่เง่ามาก หนูไม่ได้กินอะไรเลย แต่ว่าหนูต้องมาล้างจานเนี่ยนะทารุณกรรมเด็กหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าพ่อก็ทำให้เราตกใจ โดยท่านทุบกำปั้นอย่างแรงลงบนโต๊ะ พอสักที ทั้งคู่เลยทำตัวให้เหมือนผู้ใหญ่หน่อยสิ เราพูดขอโทษออกมาเบาๆ จากนั้นพ่อก็คิดไอเดียพิเรนทร์ออกมาได้ โอเค ถ้าทั้งคู่อยู่กันดีๆไม่ได้ ทำไมไม่ลองสลับงานกันดูล่ะ ฉันกับแม่งงขึ้นมาเลย อะไรนะพ่อ ฉันถามท่าน ก็ง่ายๆเลย เฮเว่นลูกจะต้องสลับงานกับแม่ ทำงานบ้านช้อปปิ้ง ทำมื้อเย็น และคอยดูแลจอนและอื่นๆ ส่วนอาเลน่า พ่อมองแม่ คุณกลับไปใช้ชีวิตวัยรุ่น และไปโรงเรียน เอาเป็นสัก2 วัน แม่ฉันดูตื่นเต้นที่จะได้ใช้ชีวิตแบบฉัน ส่วนฉันน่ะเหรอ ไม่ปลื้มอยู่แล้วล่ะ ก็ดูสิ ใครชอบทำงานบ้านล่ะ อีกอย่างพรุ่งนี้ก็เป็นวันปิกนิกของห้อง แปลว่าไม่มีเรียน กินอาหารแสนอร่อย และยังมีเวลาส่องหนุ่มหล่อเพียบ แต่แม่ฉันดูตื่นเต้นกับไอเดียที่จะใช้ชีวิตแบบฉันมากๆ ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ งั้นแปลว่าหนูไม่ต้องทำตามกฎงี่เง่าใช่ไหมะฉันถาม และพ่อกับแม่ก็พยักหน้าเห็นด้วย งั้นก็ได้ไม่มีกฎเข้มงวดสักข้อ งั้นผมขอกินช็อกโกแลตบนเตียงได้ไหม จอนถาม ฉันยิ้ม ได้อยู่แล้ว แม่ยักไหล่ตอบกลับ ได้อยู่แล้วค่ะแม่ งั้นหนูไปเตรียมของปิกนิกก่อนนะคะ แล้วแม่ก็วิ่งจ้นขึ้นห้องไปเลย แบบว่าค่อยสบายหน่อย เนอะ คือว่าการเป็นแม่เนี่ยจะยากสักเท่าไหร่กันเชียว เช้าวันถัดมา ฉันปลุกจอนเช้าเป็นพิเศษ และบอกว่าฉันจะทำมื้อเย็นให้เขากิน <sighs> ระหว่างนั้นฉันก็เทซีเรียลใส่ชามให้เขา และแม่ก็ลงมา ท่านสวมหมวกกับหลัง โอ้โห คงต้องเตือนท่านหน่อยแล้วว่ายุคนี้เขาไม่แต่งแบบนั้นกันแล้ว ขอให้สนุกนะอาเลน่า ฉันขยิบตาให้แม่ แม่ด้วยนะคะ เธอขยิบตากลับ ฉันมองแม่ขึ้น